ไม่ได้ละนะครับ แล้วก็กลุ่มพวกนี้ถ้าเป็นพวกกลุ่มแมลงปอแสดงว่าคุณภาพน้ำจะดี
อืม
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเราใช้กล้องส่อง
ครับ
นะครับ พอหลังหลังมา เขามีนักวิจัยทำมิวไอตอนนี้เด็กมันจะเห็นชัดขึ้นเอากล้องกล้องโทรเอากล้องโทรศัพท์ไปถ่ายแล้วก็ถ่ายรูป
นิว
ถ่ายรูป
มันมีอะไรบ้างครับนี่มีกุ้งเหรอครับนี่กุ้งใช่ไหม
มี
ดีคือสีขาวใช่ไหมครับ
มี ไม่ไม่ไม่ครับไม่ได้ระบุสีเพราะว่าบางบางตัวมันชำรุดเนี่ยดีมันจะเป็นพวกนี้ครับ เนี่ยพวกพวกดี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 ครับกลุ่มแมลงปอครับแมลงปอพวกเพียงพวกหนอนเพียงหอย
อ๋อ แมลงปออยู่ อืม
นะครับไอ้ตัวนี้เราเจอมันบ่อยๆ
เมียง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 ไหม
ใช่ครับ
แล้วตัวไหนไม่ดีบ้างครับถ้าเรา
ตัวนี้ครับกลุ่มนี้ครับกลุ่มนี้ไม่ดีเลย เขาต้องการปริมาณออกซิเจนในน้ำน้อย
อืม
เขาก็อยู่ได้เลยครับแต่ถามว่าไอ้พวกนี้ต้องการออกซิเจนไหมต้องการเหมือนกันแต่มันต้องการปริมาณเยอะเพราะว่าเหงือกมันนี่ฮะเหงือกมันเยอะมาก เหงือกมันเยอะมากเหงือกมันเยอะมาก ไอ้พวกจักรแลฟูไอ้พวกนี้เราเรียกว่าจักรแลฟูเลย
ถ้าแยกสีก็ดีนะครับคุณครูเดี๋ยวจำผิดจำถูก
แยกไม่ได้ครับเราใช้เล่นเกมครับ แต่เวลาเราใช้เราจะใช้หนังสือคู่มือ
ตัวตัวแมลง
เป็นคู่มือ
วิธีสอนอาจารย์เทคนิควิธีสอนที่ให้เด็กจำอาจารย์จะสอนแบบไหนไอ้นี่อยู่อยู่ในหลักสูตรวิชาเรียนใช่ไหม
นี่ไงฮะ เป็นเป็นหลักสูตรวิชาเรียนวิทยาศาสตร์เราก็ถามเนี่ยอันนี้เป็นอะไรเด็กเขาก็จะเปิดคู่มือตัวนี้ ก็จะมีคู่มือตัวนี้แล้วก็ตอบคำถามแล้วว่ามันอยู่ในกลุ่มคุณภาพน้ำอะไร
อ๋อ
เขาจะได้เปิดค้นคว้า
ไปให้เขาทายให้เขา
แต่ถ้าเราบอกปุ๊บเนี่ยเด็กมันจะไม่ค้นคว้า
ครับครับครับโอเคโอเค
อันนี้เป็นเป็นอุปกรณ์เล่นเกมแต่ถึงเวลาเข้าไปในนั้นปุ๊บเนี่ยเราจะต้องใช้สวิง
ในในชีวิตชีวิต
สวิง
ตัวนี้เนาะ
จริงเขาเจอ
สวิงแล้วก็ซัมเปิลคิด เตะน้ำแล้วก็ให้แมงพวกนี้มันตื่นแล้วก็เข้ามาในสวิง
อืม
แล้วก็ใส่ในกระบะ
อาจารย์ อาจารย์เคยให้การบ้านว่าเอ้ยไอ้หนูไปบ้านแล้วก็ไป ไปสำรวจแปลงหรือว่าแหล่งน้ำแล้วก็ ให้เด็กไปดูว่ามันเป็นสัตว์อะไร
อันนี้อยู่ได้ทั้งวันนะครับถ้าพาเข้าไปจะอยู่ได้ทั้งวันเลย
อืม
มันสนุกมากครับ อยู่ได้ทั้งวันเลย
ใช่ผมว่ามันเป็นการเรียนรู้เบื้องต้นเลยแหละ
ครับ
ว่าน้ำดีน้ำไม่ดีโดยใช้ตัวพวกนี้เนาะ
ครับอยู่ได้ทั้งวันเลย
แล้วเด็กจะได้รู้ อืมแล้วพออาจารย์ไปสอนอย่างนี้แล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปอาจารย์บอกวิธีในเรื่องของการบำบัดน้ำใช่ไหมครับ
ด้านในครับ พี่ถอดรองเท้าด้วย
ลองดู
เรา
โทษ
เราไปเจอปุ๊บเนี่ยแล้วเราจะมีกราฟนะฮะ
อ๋อไม่เหรอ
กราฟเราจะประเมินลำน้ำว่าลำน้ำเนี่ย มันอยู่ในคุณภาพไหนถ้ามันอยู่ในคุณภาพที่แย่อย่างเช่นลำน้ำ ห้วยแม่ลังช้างที่ดอกคำใต้เนี่ยมันแย่ เด็กเขาก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการค้นหาสาเหตุ
อืม
อะไรคือสาเหตุที่ลำน้ำห้วยแม่ลังช้างมันแย่ เพราะฉะนั้นปุ๊บเขาก็จะเริ่มไปวางวางแผนกระบวนการที่จัดการที่สาเหตุ มันมันเป็นตัวเริ่มเริ่มที่จะให้เด็กค้นหาสาเหตุ อันนี้เป็นกระบวนการพหุพหุปัญญา
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้านี่ก่อนครับ
เชิญครับ
ตรงนี้ก็เป็นสื่อการสอนการเช็คคุณภาพน้ำนะโดยการ ตรวจสุ่มจาก ประเภทของ เอ่อแมลงที่อยู่ในน้ำนะฮะแล้วก็เป็นสื่อการสอนที่ใช้เล่นเกมให้กับเด็กๆได้ฝึกทักษะ การประเมินคุณภาพน้ำด้วยนะฮะ
จอง
ตอนนี้ผมขอถอดรองเท้าก่อน โอเคครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะฮะเรามาดูในห้องประชุมนะฮะ บ้านสระราชาครับ